อืมมาแล้วนะฮะ
กลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าในช่วงนี้เราจะเปิดสายให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสถามอาจารย์นิเวศตรงนี้เลยนะคะ 024033456 เชิญเลยค่ะ
ครับ มาแล้วนะฮะหนึ่งสายนะครับคุณไพบูลย์สวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
อ่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
อยากสอบถามเกี่ยวกับน้ำสมุนไพรสุขภาพที่มันรักษาโรคเบาหวานนะคะ
อ๋อเบาหวานมีไหมคะอาจารย์
ตีผลานี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อมะเร็งเบาหวานได้หมด
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าห้ามใส่น้ำตาลตามสูตรที่ให้ไปนะครับ
อ่าห้ามใส่น้ำตาล
อ๋อก็คือให้ดื่มแบบไม่มีน้ำตาลแต่3อย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ในปริมาณยังไงคะ
เท่าๆกัน
เท่ากัน
เวลาต้มเอาบอกคุณไพบูลย์ไปเลย
ถ้าเป็นสูตรที่แก้เบาหวานเนี่ยเราจะใช้เท่าๆกัน
เท่ากันตามน้ำหนักนะคะ
มันจะออก ใช่ครับก็คือถ้าเป็น1ขีดก็1ขีดเท่ากันทั้ง3ตัว
ครับ
นะคะคุณไพบูลย์ใช้สูตรแบบ1ขีดสมมุตินะเอ๊ะแต่รู้ต้ม1หม้อเนี่ยมันจะใช้ขีดเดียวหรือกี่ขีดคะ
ครับ ก็จริงๆประมาณขีดหนึ่งก็พอได้อยู่นะฮะ
แล้วแต่ความเข้มข้น
กับน้ำเท่า
ตอนละ1
แต่
ไหร่อะครับ
ขีด1 ขีด
น้ำประมาณ6 ลิตร
น้ำ 6 ลิตร
น้ำ 6 ลิตร
ครับผม
ตีผาเหรอคะ
ตี
ครับ
ค่ะตีผลาเนี่ยค่ะ
ผลาครับ ได้เหมือนกันเท่าๆกันจะดื่มยากนิดนึงนะครับ
เพราะไม่ใส่น้ำตาลเนี่ย
มันจะออกฝาด
อืม
อาจารย์ใหม่เคยลองแล้ว มันไม่ยากขนาดนั้นคุณไพบูลย์อาจารย์พูดซะดูน่ากลัว
ครับ
ๆครับ
เมื่อกี้นี้ก็ดื่มมันก็ไม่ได้
ให้ลองชิมด้วยตัวเองก่อน <laughs> แล้วจะรู้ว่ามันกินไม่ยากฮะ
ใหม่เคยดื่มแบบเข้มข้นมาแล้วตีผลาคือถ้าเมื่อไหร่ที่จิตเราสั่งว่าอันนี้ดื่มเพื่อสุขภาพนะจึงแล้วถาจะดื่ม
ครับผม
สบายฮะ
แล้วลื่นลมต่อให้มัน้แบบ
โอ
ยากเราก็กิน
แป๊บเดียวมันแป๊บเดียว
อื ม
ครับ
นะคะคุณไพบูลย์สนใจ
น้ำ6 ลิตร
มันเป็นยาครับผม
อย่างละขีดนะครับต้ม 30นาที
อย่างละขีด ค่ะ
น้ำ 6 ลิตรอย่างละขีด
กรอง ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ครับผม
30 นาที
หมายถึงว่าต้มในน้ำเดือด30นาทีนะคะไม่ใช่เริ่มตั้งจับเวลาแล้วยังไม่ทัน
ค่ะ
อ่า
เดือดเลย
แล้วก็ถ้าเราคิดว่าใน6ลิตรเนี่ยเรากินไม่ทันให้ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่ง
อ๋
ได้เหมือนกันจาก
อ๋อ
อ
ลด
สูตรนี้นะครับ
ได้เหมือนกันนะคะคุณไพบูลย์
เวลากินก็กินเช้ากลางวันเย็น
แล้วเบญจกุลนี่มีรากชะพูดีปลีขิงแล้วก็อะไรอีกสองอย่างนะคะ
รากอะไรเดี๋ยวนะคะนี่เดี๋ยวอ่านดูตรงนี้เลย
รากชาพู
ครับ
ดีปรี
ดีปรี
แล้วก็ขิง
อะไรอีกเนี่ยค่ะ
ก็จะขาดสักหานกับเจตมูลเพลิง
เถาสะค้านค่ะ
อืม
ชื่อจำยากนิดนึง
เถาสักหานกับเจตมูลเพลิง
สะค้านแล้วก็เจดอะไรนะ
ครับ
เจตมูลเพลิงฮะ
อ่านชื่อเลย
อันไหนนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะนี่
ครับเนี่ย
คุณ
เจตมูลเพลิงนะครับ
ครับ
เจตมูลเพลิงชื่อยากยากนะ
แต่
ชื่อยาส่วน
จดจด
ร้าน
สอง
จดจด
ขายยามีใช่ไหมอาจารย์พวกนี้
อย่างนี้ไม่รู้จัก
ครับผม
รู้จักไหมอันนี้ดูค่ะรากเจตมูลเพลิงนะคะ
ครับ
รากเจด
เห็นไหมคะ
เอิง
ครับ
คือถ้าจำไม่ได้จริงๆไปเข้าร้านขายยาบอกเขาซื้อยาเบญจกูล
อ๋
อ๋อ
อ๋อบอกตัวนี้ไปเขาจัดถูกเลย
อ
เขาจะรู้จักฮะ
ใช่ไหมคะ
หมอคนที่จัดยาเขา
เขาจัดมาให้เลย
ครับ
ทำให้ได้เลย
คือถ้าร้านขายยาไม่รู้จักไม่ต้องไปเข้าร้านนั้นนะครับ
เออ
เลิศเลิศ
เพราะเบญจกูลเนี่ยต้องมีทุกร้านฮะ
ครับ
อ๋
อ๋อค่ะ
นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้ที่คุยกัน
อเยี่ยม
อ๋อ
คืออาจารย์บอกว่าดื่มพร้อมกันไม่ได้นะครับ
ครับผม
ใช่ไหมสองอย่าง
ให้
ห้าม
นี้
เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ดื่มพร้อมกัน
ครับ
นะครับเพราะว่า
ก็คือถ้าดื่มอันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เว้นไปเดือนหนึ่งแล้วก็มาดื่มอีกนี้อีกอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตีผลาเนี่ยมี ใช่ ไม่ใช่ครับคือ
เดี๋ยวเอาใหม่
ดื่มตีผลาเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
จะหยุดใช่ไหมฮะก็มาดื่มช่วงที่หยุดตีผลาก็มาดื่มเบญจกูลได้
อ่ะฮะ อ๋อดื่ม
คือ
อ๋อ
สลับกัน
อย่าทานไปพร้อมๆกันอย่างเช่นว่า
คือไม่ใช่เช้าดื่มตีผลาตกเย็นฟาดเบญจกุล
อ่า
ทุกตัวก่อนอาหารหมดใช่ไหมคะ
ก่อน
ก่อนอาหารหมดครับ
ค่ะสามมื้อไหมครับตี
ครับ
สาม
ผลาก็สามมื้อเหมือนกัน
ครับผมตีผลาสามมื้อฮะในสูตรเบาหวานเมื่อตะกี้นี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อในสูตรเบาหวานนะคะสามมื้อเลย
ค่ะ
เป๊กหนึ่งประมาณนี้
แต่ว่าทั้งนี้นะครับ ลางเนื้อชอบลางยา
คือทำไมคะ
คือเวลาเรากินตีผลาแล้วเนี่ย ก็จะกินร่วมกับยาปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ให้ไปเช็คนะครับว่าเดือนหน้าถ้ามันลดมากเนี่ยต้องตัดสินใจลดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
โอ้โห
อ๋
เหรอฮะถ้าน้ำตาล
คือถ้าเรากินคู่
อ
ลดลงใช่ไหมฮะ
กันไปเรื่อยๆน้ำตาลจะลดกว่าระดับปกติเป็นอันตรายได้นะครับ
อืม โอ้โ
อ๋
อ๋อ
ห
อ
เดี๋ยวน้ำตาลน้อยไปอีก
คืออันนี้เป็นรางเนื้อชอบรางยาโบราณเขียนไว้เลยครับ
ใช่เดี๋ยวน้ำตาล
งั้นเอางี้ไหมตอนเรากินตีผลาเราลองลดยาหรือไง
เดี๋ยวน้ำ
อ๋อไม่ได้ฮะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ต้องไปให้แพทย์ดูแล้วแพทย์เขาจะสั่งลดเองถ้าจะลด
อ๋อ
อื
นะครับ
อ๋อค่ะค่ะงั้น
มครับ
อย่าไปลดยาเองนะครับ
ก็เช็ค
ไม่แนะนำ
ไอ้นี่น้ำตาลด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะคุณไพบูลย์ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณทางรายการเช่นกันค่ะ
ครับขอบคุณ
เช่นกันขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอีกสายหนึ่งนะครับคุณมริวันนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ไอ มัน เป็นภูมิแพ้ค่ะ
เป็นภูมิแพ้
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ไอจามเป็นหวัดเนาะ
เป็นปุ่ม ไอจาม
จะ
หรือว่า
ครับ
เป็น
ตัวเป็นผื่นง่ายไหมฮะเวลาอาบน้ำเกาเป็นผื่นขึ้นไหมฮะ
คุณมริวันครับ
ยังอยู่ไหม
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้ได้ยังไงต่อครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย
นั่นนะสิคะไม่ค่อยได้ยินคุณมริวันมันสายมันสัญญาณมันไม่ค่อย
นะครับ
คือคาง
ดี
จ้า
อะ
ปิดทีวีเลยไหมคะไม่ให้ปิดหมายว่าปิดหรี่เสียงทีวีแล้วเรา
ปิดเสียง
ครับ
คุยกันทางโทรศัพท์
จ้าจ้าจ้า
ครับ
นะคะจะได้ยินชัดขึ้นค่ะ
ค่ะ
นะคะโอเค คุณมริวันโทรจากที่ไหนคะ
ค่ะ ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นอ้าวเป็นภูมิแพ้นะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ถามว่าแล้วมีผื่นขึ้นง่ายไหมหมายถึงว่าผิวหนังอะค่ะอาบน้ำ
และอาบน้ำเวลาเกาเวลา
ไม่ค่อยมีค่ะ
เวลาเกา
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีค่ะ
ยังไม่เป็นอะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
ปกติถ้าเป็นภูมิแพ้แล้วเวลาอาบน้ำเกาหรือว่าถูสบู่แล้วเกาตัวอะไรเงี้ยไม่ผื่นขึ้นง่ายเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นเยอะ
ครับ เยอะ
นะครับ
แล้ว
ไม่มีไม่มีค่ะ
ในทางการแพทย์แผนไทย
อาการมันประมาณแค่ไหนอะคะ
เป็นเป็นจามไล่ๆเลย
คัดจมูก
จามเรื่อย
ติดติดกัน4-5 ครั้งเนี่ยมันไม่ยอมหยุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ๆอ๋อ
จะเป็นมากเวลาอากาศเย็นๆไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ตีผลาจะช่วยได้น้อยแล้วต้องใช้เบญจกูล
อ่
เบญจกูล
ลักษณะแบบนี้ฮะ
าลักษณะภูมิแพ้
จ้ะ
ครับ
นะคะไอจามเนี่ยต้องดื่มเบญจกุล
ใช่ครับ
ครับ
เบญจกูล
ทำให้ร่างกายอบอุ่นมันก็จะดีขึ้นพวก
แล้วเวล
ค่ะ
นี้
แต่ตอนเนี้ยขอนแก่นก็น่าจะเริ่มร้อนแล้วนะคะนะเบญจกูล
มันเป็นบางวันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นบางวัน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แล้วทีนี้มันทุ่งมันทุ่งตรงสะบะเนี่ย เอวตรงเอวเนี่ย
คือ
ตรงเอวแหละค่ะ
เป็นยังไงนะครับ
เอวเป็นยังไงนะคะอีกที
มันเวลาเราไอเนี่ยมันกระทุ้งไง
เจ็บ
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 เจ็บตรงเอวเนี่ย
อ๋
เจ็บ
อ๋อ
อ
เอวข้างๆเนี่ยเหรอคะสองข้างเลยเหรอคะ
ค่ะ
คือ
ข้างเดียวค่ะ
ข้างไหนคะ
ข้างซ้ายค่ะ
เจ็บเอวข้างซ้ายข้างๆมันไม่มาข้างหน้าเหรอคะหรือมาข้างหลัง
เจ็บชายโครง
บางครั้งก็ไปข้างหลังบางครั้งก็มาข้างหน้า
อืม
เจ็บชายโครงใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อันนี้เกิดจากการไอหรือจาม
เกิดจากการ
อ๋อ
บ่อย
ไอ
จามด้วยไอ
โอ้โหนี่แสดง
ๆเวลาไอ
ด้วย
ว่าเป็นหนักนะอาจารย์
และจาม ไอจามเยอะแสดงว่าเกิดมีฝุ่นมีแพ้อะไรเนี่ยน่าจะเกิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยง
โอ้โห ครับ
อ่ะ
ที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ
อือฮึ
แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นอยู่เสมอเนี่ยมันจะทำให้อาการไอจามเนี่ยลดลง
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
นะครับ
เอาเบญจกูลดื่มได้คือถ้าช่วยนะคะคือมันทำไมรู้ไหมคะมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะมันไม่ใช่ยาแก้ไอ
เบญจกูลเนี่ยช่วยได้เลยครับ ครับ
จ้ะ
ไม่ใช่ยาแก้จามคือหมายรู้สึกนะคะว่าคุณมริวันนะคะ
จ้ะ
คุณ
ค่ะ
ครับ
มริวัน
จะต้องดื่มมันไปสักระยะหนึ่งเพื่ออะไรคะเพื่อปรับธาตุให้แข็งแรง
ใช่ครับ ปรับธาตุ
อืม
และพอนั่นนะคะมันจะ ส่งผลดีไปหมด
ใช่ครับ
นะคะคือสุขภาพเราจะดีขึ้น
ไม่แค่ภูมิแพ้อย่างเดียวร่างกายส่วนอื่นๆจะได้รับ
ค่ะ
ดีด้วย
ได้รับประโยชน์ไปด้วย
ผลดีไปด้วยนะครับ
ครับ
คุณมริวันหาซื้อพวก อะไรนะคะเนี่ย
เบญจกูล
ได้ตามร้านขายยา
ทั้งหลายแหล่ ได้ไหมคะแถวขอนแก่นมีขายไหมคะ
ขอนแก่นมีขายครับ
อ๋อมีขายอาจารย์ตอบ
ค่ะ
อาจารย์เคยผ่านไปครับมีขายครับ
ได้เลย งั้นไปเจียดยามาทีนี้วิธีสูตร
ก็เท่ากันเท่ากันนะครับ
ที่ให้ไว้ อ๋อทุกอย่างเท่ากันน้ำ 6ลิตรเหมือนกัน
ทุกอย่างเท่ากัน
น้ำท่วมยา
น้ำท่วมยาฮะอันนี้
อ๋อน้ำท่วมยาค่ะ
ครับ
ครับ
คุณมริวันจดไว้ไหมคะ คุณมริวันหายไปงี้
ขา
อ๋อโอเค คุณวริวันครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมฮะเมื่อสักครู่ชัดเจนไหมครับ
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ
โอเคไปร้านขายยานะครับแล้วก็ไปบอกเขาเนี่ยนะครับบอกว่าเอาเป็นว่าจัดยาเบญจกูลนี่แหละนะครับอย่างละเท่ากันแล้วก็ต้มน้ำท่วมยาประมาณ
เอา จ้ะ
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ครับเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็
เคี่ยว
จ้ะ
กรองน้ำแล้วก็ดื่มครับวันละประมาณ
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
ไม่ใช่วันละนะ
วันละ
วันละ
จ้ะ
3 เวลา
3 เวลา
อ๋อวันละ3เวลา
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหารเช้ากลางวัน
ครับ
จ้ะ
เย็น
ครั้งละครึ่งแก้ว
ครับ
นะคะ
จ้ะ
โอเคนะครับ
แล้วรายงานผลด้วยเอาสักผ่านไปสัก 2-3 เดือนนะคะไม่ใช่ดื่มจุ๊บเดียวพรุ่งนี้มาบอกไม่หาย <laughs> ได้ไหมคะคุณมริวัน
อย่างน้อย7วันนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคอย่างน้อย7วันนะคะอาจารย์ว่า
ขอหนังสือด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอหนังสือ
ไอ้ที่เป็น หนังสือ ไอ้มีที่มีขับล้างสารพิษอ่ะ
หนังสือ วันนี้เรามีแจกหนังสือไหมคะวันนี้เราไม่มีแจกหนังสือค่ะคุณมริวัน
นะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีติดตามนะคะจะพยายามหาอะไรดีๆมาแจกค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อไปคุณจารีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
คุณจารีปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะปีฝา ปีฝาเนี่ย มีจะยาเอาอย่างละเท่าไหร่อะคะ
ทีพลา
หืม
ปีผลาทำไมนะคะ
ตัวยา หนักเท่าไหร่ส่วนน่ะกี่ส่วนน่ะ
หนักเท่าไหร่นะคะ
ที่เราจะต้มดื่มเป็นน้ำดื่มสุขภาพใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
เอาสมอพิเภกนะครับ100กรัม
อ่า 100 กรัมเหรอคะ
สมอพิเภก
ครับ สมอพิเภก100 กรัมนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง100 กรัมค่ะ
ค่ะ
สมอไทย200กรัมฮะ
สมอไทย200 กรัมค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็มะขามป้อม400กรัมฮะ
มะขามโอสมอไทยโอผิดแล้ว
เดี๋ยวนะคะ1 2 4
จะ 200
ครับผม
แล้วมะขามป้อมเท่าไหร่คะ
400กรัมครับ
4 ค่ะ จำ
มะขามป้อม400
ครับ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
จำง่ายๆค่ะ
แล้วแล้ว แล้วเอาไป บดกินยาบดได้หรือเปล่าคะ
เอาไปบดเลยเหรอคะ
เอาไปบดกินไม่แนะนำนะครับ
อ๋อ
เพราะเวลาที่เราบดกินเนี่ยเราจะได้เศษกาก
อืม
อื
ยาสารตัวอื่นเข้าไปเยอะ
ม
อืม
แยะเลยครับ
ฝุ่นอะไรด้วย
อ๋อ อ๋อจ้าจ้า
ครับคือเราใช้ต้มแล้วก็กรอง
ต้ม
นะครับ
ต้มกรองน้ำเอา
จำ
ครับ
ต้มกี่น้ำต่อเก็บน้ำยาไว้ดื่มเหรอคะ
น้ำ606
ฮะ
6ลิตรครับ
ลิตรนะฮะ
6 ลิตรประมาณ
น้ำ6 ลิตรเลยเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
6ลิตรครับ
เคี่ยวไปสัก30 นาที
แล้ว ให้มันเหลือน้ำยาเท่าไหร่อะคะ
เคี่ยว30 นาทีพอครับ
เคี่ยวสักค่ะเคี่ยวสักครึ่งชั่วโมงดูนะคะไม่น่าเกินนั้นอย่าให้แห้งอย่าลืมมันจะงวดหายไป
ครับ คืออันนี้เป็นน้ำดื่มสุขภาพเนี่ยจะไม่เข้มข้นเหมือนกับยานะครับ
อ๋อไม่ต้องเข้มข้น
ครับ
ไม่ต้องเคี่ยวจนแห้งนะครับ
พอ นะคะใส่น้ำตาลนิดหน่อยพอให้กระชุ่มกระชวย
แล้ว เอาครั้งเดียวแล้วก็เอากากทิ้งไปเลยเหรอคะ
ค่ะทิ้งไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ผู้สูงอายุดื่มได้เหรอคะ
ผู้สูงอายุได้ไหมครับอาจารย์
ได้หมดเลยครับได้หมด
ได้หมดเลย
ได้เด็กก็ได้ค่ะผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ
เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะมีสูตรขึ้นด้วย
มีสูตรด้วย
อ้าวขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
โอเคครับขอบคุณมาก
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะฮะกลับมาต่อกันช่วงหน้าย้ำเบอร์นะฮะ 024033456 สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ